สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้ววันนี้ก็ถึงสำนักงานของทนายแล้ว FC ครับเนาะก็ FC ครับก็ขอบคุณทนายครับที่เปิดห้องรออย่างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวรอทนาย รอทีมงานทนายแล้วก็เอาเอกสารนะครับมาให้ทนายดูครับแล้วก็ พูดคุยปรึกษากันนะครับว่าเราจะไปทางไหนได้บ้าง นะครับไปทางไหนได้บ้างแล้วก็จะยังไงต่อไป นะครับจะไปแผนไหนจะไปยังไงก็รอติดตามชมได้พี่ครับ งานนี้เพื่อน้องดำนะครับเพื่อน้องดำคนเดียวเลยนะครับน้องดำทำอะไรไว้ น้องดำก็ต้องรับกรรมเนาะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับคนทำนะครับคนทำผิดอ่ะ มันก็ต้องรับผิดอ่ะจะแถไม่ได้นะครับงานนี้ต้องไปสุดครับ นะต้องไปสุด FC นะครับใคร จะมองไงผมไม่ได้สนใจครับทุกท่าน ใครจะมองผมกลั่นแกล้งผมไม่สนใจครับ นะใครจะมองว่าผมไม่กลั่นแกล้งผู้ที่เขาเสียลูกเสียอะไรผมไม่สนใจ แล้วผมก็ถามทนายแล้วว่าทนายพร้อมที่จะทำงานไหม ก็คุยกับทนายแล้วครับทนายก็ คุยบอกก็พร้อม ถ้าดูแล้วมันเข้าข้อก็ต้องเดินหน้านะครับแต่ถ้ามันไม่เข้าไปไม่ได้ก็ต้องว่ากันแต่ในพื้นฐานแล้วน่าจะไปได้ครับทุกท่าน แต่ดูหลักฐานที่ส่งให้ท่านเมื่อวานแล้วนะครับ ส่งให้ท่านเมื่อวานแล้วน่า จะไปได้ครับแล้วก็น่าค่อนข้างที่จะ ไปทางที่ดี นะครับคนทำผิดมันก็ต้องรับผิดนะครับ FC นะครับคือการที่เข้าไปทำกินในที่ของคนอื่นมันก็ผิดอยู่แล้วทุกท่าน นะแล้วผมก็ถามทนายว่าทนายพร้อมแรงกระแทกไหม ทนายบอกว่าพร้อมก็ไม่สนใจเราทำหน้าที่มีคนมาว่าจ้าง ผมก็ต้องทำ นะครับนะแต่ผมขอไม่เปิดตัวทนายแล้วกัน FC เนาะเดี๋ยวค่อย นั่งกันทีเดียวนะครับตอนนี้ยังไม่ขอเปิดตัวเนาะ FC ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าผมเอาใคร ยังไงยังไงผมจ้างแน่นอน ผมจ้างทนายแน่นอนเราพลาดตรง ที่เราไม่มีทนายเข้าไปนะครับถ้าเรามีทนายเข้าไปเนี่ย มันยังมีความเกรงใจ ว่าเรามีนักกฎหมายนะครับมีทีมงานนักกฎหมายที่รู้เรื่องกฎหมายอยู่นะแต่เราไม่มีทีมงานทนายเข้าไปมันทำให้เราดูโบ ดูเราเหมือนเด็กดูเราเหมือน โบอะคือดูโบอะบางข้อกฎหมายบางข้อบางทีเราไปหาคำตอบ บางทีเจ้าที่ให้คำตอบมาบางทีเราก็ไม่รู้ตัวบทกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราแต่งตั้งทนายเข้าไปเนี่ย มันได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งอ่ะอย่างน้อยแล้วคุณรู้แล้ว ว่าผมมีนักกฎหมาย นะครับ ว่าผมมีนักกฎหมายถูกต้องไหมอันนี้คุณรู้แล้ว นะอันนี้คุณรู้แล้วว่าผมมี ว่าผมเนี่ยมีนักกฎหมาย คุณไม่ต้องดิ้นดิคือตอนนี้ดำดิ้นครับเมื่อรู้ว่าผมมาหาทนาย ดำมีอาการแล้วนะครับนี่คืออาการนะให้ฟรีฟังให้ดีๆนะ นี่คืออาการแล้วนะครับนี่คืออาการที่ ดำค่อนข้างที่จะเสียทรงนะครับ นะฟรี นะครับเนี่ยคืออาการของคนที่รู้ว่าผมจะมาหาทนาย เขารู้แล้วผมมาหาทนายแล้วผมตั้งทนาย ครับวันนี้ก็คุยกับทนายเบื้องต้นก่อนครับถ้าคุยกับทนายเบื้องต้นก่อนนะครับก็ถ้าทนายโอเคก็อาจจะต้องจ่ายทนายก่อน ก้อนแรกนะครับก็ต้องกลับไปไล่ขายของให้พี่ครับไม่ขอใครครับ ไม่ขอใครแล้วก็ไม่ขอเปิดรับบริจาคครับประกาศตรงนี้เลยไม่เอาเงินใคร ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครหลังบ้านไม่ขอเงินใครอยากช่วยเหลือผมซื้ออุดหนุนสินค้าผมไม่เปิดรับบริจาคค่าทนายนะครับผมประกาศตรงนี้เลยใครจะมาช่วยผม 5,000 3,000 2,000 ผมไม่รับนะครับ ผมประกาศตรงนี้แล้วนะครับผมชี้แจงตรงนี้แล้วนะครับให้ทุกคนเข้าใจเดี๋ยวจะเป็นข้อกล่าวหาว่าผมทำคอนเทนต์เพื่อหาเงินค่าทนาย นะครับเพื่อหาเงินค่าทนายไม่เอาผมไม่อยากเป็นขี้ปากคน นะครับไม่อยากเป็นขี้ปากคนใครอยากจะช่วยผมช่วยมาดูคลิปผมแล้วก็ช่วย อุดหนุนกระเป๋าผมอุดหนุนของกินผม แค่นี้ถือว่าช่วยผมแล้วนะครับนะครับเมื่อวานนี้มีแม่ผู้หญิงคนหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันก็โทรมาครับว่าอะไรเงี้ยผมก็ตามนั้นครับ นะผมไม่ใช่โล้นผมไม่อยากให้ใครมาด่าผมว่าเฮ้ยผมไปด่ามันเพราะมันขอทาน แล้วผมมาทำเสียเองเงี้ย ผมไม่โอเคตรงนี้นะครับนะผมไม่อยากให้ใครมาว่าผม ตรงนี้ได้นะครับสี่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับอยากให้ทุกคนเข้าใจ นะครับตอนนี้ก็ถึงผมก็ถึงนะครับบ้านอยู่ที่สำนักงาน นะครับตรงนี้แล้วนะครับนักกฎหมายแล้วนะครับเลสีไม่ต้องสงสัยครับว่าผมเอาทนายใครเอาเป็นว่าผมตั้งทนายเข้าไปแล้วกัน นะเอาเป็นว่าผมตั้ง ทนายเข้าไปแล้วกัน นะครับผมลุยเต็มที่ครับงานนี้ผมเสียไปเยอะแล้วครับผมเสียค่าน้ำมันเสียค่า อันนั้นไปเยอะแล้วผมจะเสียอีกทีเป็นไรพี่ครับ นะครับผมเสียค่าน้ำมันเสียเวลาเสียค่าเดินทางเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะแล้วแล้วผมก็เหนื่อยมากกับการที่ผมต้องมานั่งขายของหาเงินมาสู้มาทำอะไรพวกนี้ ผมก็กะว่าทำอะไรให้มันจบไปเลยทีเดียว ให้ทนายแต่งทนายเข้าไปตามเรื่องให้มันจบไปเลยมันจะได้จบๆนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาคาราคาซังนะครับนะ ในแปลงที่2นะครับในแปลงที่2ต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ครับผมทำใครจะมองผมยังไง ผมไม่ได้แคร์นะครับผมไม่ได้แคร์นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำเพื่อความถูกต้อง นะครับเดี๋ยวส่วนใครจะช่วยเหลือผมจะอะไรไงก็ว่ากันไป นะครับก็ว่ากันไปอันนี้ผมก็ไม่ได้มาซีเรียสอะไรนะครับ ไม่ได้มาซีเรียสอะไรก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกัน นะครับไม่อยากให้มา อะไรกันเยอะแยะนะครับทุกท่าน นะตอนนี้ก็รอทนายครับทนายกำลัง อยู่ในออฟฟิศของแกนี่ห้องรับแขกครับมีห้องรับแขก ผมไม่ขอเปิดตัวกันว่าที่ไหนกันเนาะเดี๋ยวจะไปหาว่า นู่นนั่นเนี่ยยานก็เล่นอีกเดี๋ยวยานก็ตามไปเล่นอีกนะครับนะคนอย่างยานนี่เล่นทุกเรื่องทุกช็อต เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องยานเห็นนะครับ นะเดี๋ยวพี่จะทำให้น้องยานเห็นว่า มันเป็นยังไง โอเคไหม น้องยานก็รอชมเองแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องห่วงน้องยานเดี๋ยวทำให้น้องยานดู นะครับ ทำให้น้องยานดูนะครับนะ น้องยานก็ปากหมาไปเถอะนะครับปากหมาไปเลย นะครับเราพลาดครับแปลงสองเราพลาดตรงที่ เราไม่มีนักกฎหมายเข้าไป แต่แปลงแรกนะครับเรามีทนายเข้าไปมันก็เลยทำให้เราเนี่ย นะครับอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ อะไรง่ายขึ้นนะครับทุกท่าน นะพี่ก็ ตื่นเต้นนะครับนะตื่นเต้นที่ได้เจอทนายสิครับนะก็ฝากกดไลค์แชร์พี่ครับนะ ขออนุญาตเข้าน้ำก่อนนะครับนะ ขออนุญาตเข้าน้ำก่อนนะครับก็ ทำเพื่อ น้องดำนะครับ น้องดำเลยนะครับนะน้องดำ กับน้องบานเลยเราไม่ให้รู้สถานที่ที่ไหนนะ FC ครับเดี๋ยว พวกบานนะมันมาส่องนะครับมันรู้ว่าสำนักงานไหนนะ FC แต่ไม่ใช่สำนักงานทำรังสีนะครับ <laughs> นะ ไม่ใช่สำนักงานทำรังสีนะ FC ครับนะเดี๋ยวบานมันรู้ว่าผมมาที่ไหนเอาเป็นว่าฝากกดไลค์แชร์ครับพี่นะตื่นเต้นครับที่ได้เจอทนายนะครับหลักฐานพร้อมทุกอย่างพร้อม นะครับน้องดำไม่ต้องเครียดนะน้องดำไม่ต้องเครียด นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับเราไม่ให้อีบานมันรู้เดี๋ยวอีบานมันเดาเดี๋ยวมันก็จะเดาอีกว่า เป็นธรรมรังสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเดาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ FC เราก็เลยไม่ให้มันเห็นนะ FC ว่าเราอยู่สำนักงานกฎหมายไหนแต่มาแน่นอนครับมาแน่นอน เดี๋ยว มาเข้าน้ำก่อนสิครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปคุยนะสิ อันนี้ก็เอกสารทุกอย่างพร้อมครับเนาะ ทนายที่นี่ทำงานโอเคนะครับและเป็นทนายที่ โอเคอยู่ ทนายดังด้วยนะ โอเคครับสิครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ